สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Modern Warfare 2นะครับในเรื่องก็ตัดกันมาที่หน่วย Task Force 141นะครับ เคเดียวหลังจากนี้นี่เราจะต้องไปบุกบุกไปชิงตัวเอานักโทษ627นะครับแต่ก่อนอื่นเลยแต่ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องไปที่แท่นขุดเจาะน้ำมันก่อนนะเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีจรวดแซมนะครับไว้สอยทางอากาศนั่นเอง ว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยทัอากาศจะบุกเข้าไปไม่ได้นะแล้วก็มีตัวประกันอยู่ข้างในนั้นด้วย <c oughs> เคยุทธวิธีก็คือใช้เอใชวิธีการบุก ทางน้ำนะครับอลงไปในใต้น้ำนะครับ 1, เอ,อพร้อมแล้วไปโผล,ล่ออกมาจากเรือดำน้ำลุงตู่นะครับจากปาสีกูนั่นเอง เดินดำน้ำดัลลัส <c oughs> อ่มีเพื่อนเราไปด้วยนะ การ The o ล l y e a s y d a y Was y esterday วันที่5เวลาตีห้่นาทีนะครับที่แท่นกุดจอดน้ำมันของประเทศรัสเซียนะเคจัดการพวกกาดอย่างเงียบๆนะ อะไรไปไปไปกับจัดนะครับลงมานี้ลงไปเลยเชือดคอสุขิตโอเคขอบคุณมากเพกื่อนโอเคไป ดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยตัวประกันครับซึ่งจะมีหกคนนะอา่ากำจัดอย่างเงียบๆครับเกะ ยิ่งนั่นแหละกำจัดเรียบร้อยเคตัวประกันปลอดภัยนะครับเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับไป Enemy helo patrolling the perimeter. Keep a low profile, Hotel Six. Roger that. Enemy helo, get down. <coughs> ]Hey okay. Hotel <com crooked mata> Six, more hostages are at your position. Copy that. Uh, เก็บให้หมดเก็บให้หมดเคียโอเคดูเหมืนว่าจะมีผู้บุกลุกมาแล้วอเคเซีโแปะไว้นะครัโอเคเดี๋ยวรอให้มันมานะ โอเคเดี๋ยวเราซุ en> okay, ่มโจมตีตรงนี <diction aries> <ificar hat> ้นะครับโอเครอให้มันเข้าไปรอให้มันเข้าไปนะเรียบร้อย ก็จัดได้หมดเ,เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปชั้นบนนะครับ นี่เอาคืนไปของขวัญแน่ไประเบิดโ้โเ่งนไปขึ้นไป โอ้ยศัตรูลอต,ตัวมาเลยโอ้ยคอยเฮโยยลิคอปเตอร์มาทำไมต้องมาอ๋อลงตูต่ลงแล้ว <c oughs> <c oughs> <c oughs> Trưa, trưa, vẫn chặt như một Bục, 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 bục qua bay bục qua vô Headshot. ม,มามากันเยอะมาเยอะมากเลยนี่เนี่ยเอาไปบดไป เข้ามาโอเคป่ะขึ้นไปด้านบนนะครับขึ้นไปขึ้นไป เว้ยไมใช้ระเบิดควันด้วย,วยเกือบโดนเพื่อนเอเดี๋ยวมันใช้ระเบิดควันใช่ไหมเรามีนี่นะครับอ่ะกล้องจับความร้อนนะไปมองศัตรูได้ไดีได,ได้ได้ดีขึ้นนั่นเองนะ

โอเคเดี๋ยวดูก่อนอ่ะระเบิดประตูเลยแล้วกันเฮ้ยโหมีมีจะมาจ้วงโอเคครีเร์โอ้โหแปรระเบิดซีโฟด้วยโอเคตัวประกันปลอดภัยแล้วนะ โอเคขึ้นหอไปนะครับปะโอเคแท่นขุดเจาะน้ำมันก็ถูกยึดไว้แล้วเรียบร้อยนะอ่ากำลังเสือเขาก็มาอยู่ตรงจุดนี้นะ จากที่แท่นคุเจนะน้ำมันถูกยึดแล้วนะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต้องอไปชิงตัวเอานักโทษ627มามานะครับซึ่งจะถูกคุมขังอยู่ที่ดเดะกูแลกนะครับมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างมีประวัติอยู่พอสมควรนะถ้าใครอยากรู้ก็ไปเปิเดเว็บดูเอานะครับว่าสถานที่นี้มันมีประวัติความเป็นมาอย่างไงนะ Over the last century, has played host to anyone the government didn't <coughs> want, but couldn't kill Places filled with living casualties of the last war, which... I swear, I thought we'd won and I suppose it's all a day of races you back to losing horse, and this is where you end up 67 is the piece of meet Makarov once So let's cut him loose Okay, seconds Okay, 30 seconds โอเคชิงช่วยเหลือนักโทษ627วิเครื่องบินลบปล่อยอมิออสไซล์ไปนะครับ ดานเด็กูแลกวันที่5เวลา7จ็นาฬกาสีนาทีนะครับโอเคประเทศรัศเสเซียนะอัะนนี้นี่สถานีนี้นี่นะครับเด็กูแลกโอเคมีสไนเปอร์ด้วย กำจัดให้หมดนะกำจัดมาแล้วโอเคกำจัดทำลายป้อมนะเล่นจรวดแซมด้วยวิโอเคมิซายช่วยถล่มให้นะ เอาตัวนักโทษมาให้ได้อุอ้ยไป กำจัดให้หมดก่อนโอ้ยขอบคุณม,มากคอจะไปไหนไม่ต้องหนีอย่าเพิ่งหนีน่ <c oughs> สนายปรยด้วยโอเคเอาละใช้เอ,อ่อใช้เอฟสองสุดสามยิงไปที่ข้างบนนะทำไมมันยิงกันไม่แม่นเลยวะฉันยิงฉันโดน Mích thời đô lễ. Anh vâng, neutralized. Kia tampa. Ai, out of my life, sight. นักโค้ด627ออกมานะไปๆๆนั่นแหละเฮ้ยระเบิดโอ้ยโถนึกว่าจะหลบคนหน้าแดงเลย เดี๋ยวโกสกำลังแฮกข้อมูลอยู่นะเฮ้ยไม่รู้ว่านักโทษ6627อยู่ตรงไหนนะ ไม่เจอตัวนักโทษนะไม่อยู่ตรงไหนอะยากจริงเลยโค้ชเปิดประตูผิดแล้วประตูนี้โอเคกว่าจะเปิดได้ไปมีเวลาไม่มากนะ โอเคนังโทษผม627จ,จะอยู่ที่ปีกตอน <c oughs> ปีกตอนออกนะมันถูกย้ายไปอ่ะไม่น่าเลยไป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 ลงไปลงไปสะพานขาดนี่ว่ะโขังแสง แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโกสต์โกสต์จะต้องบายพาสก่อนนะเพราะว่ามันเหมือนระบบมันถูกควบคุมไปที่อื่นแล้ว ตรงไหนอะโอเคหยิบโล่มานะครับโอ้ยโ,โอ้ยโอ้ยยิงรอบคิดเลยขึ้นไปไม่เอาของขวัญโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยผมยิงรอบทิศเลยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย,อยไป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 นี่ใช้โล่เป็นอาวุธครับนี่แน่ตีด้วยโล่ครับตีด้วยโล่อืมตีด้วยโล่ครับตีด้วยโล่

เดี๋ยวเราจะต้องโรยเชือกลงไปนะโอเคเดี๋ยวให้เราใส่ในวิชั่นนะครับ2ตอนกลางคืนนะ มาเข้ามาอุ้ยเซลฟี่เล่นเซลฟี่แล้วเรายิงซีเรียสซีเรียสอยู่เกมหมดแล้วยังไม่เจอครับไม่เจอไม่เจอตัวนักโทษนะอุ้ย อากับตันไม่ตายใช่ปะกับตันเป็นอามาตะานะครับอุ๊ยเอาไม่เกิดอะไรขึ้นนะโอ้ยไอ้พวกทับเรือมันยิงใส่นี่วะโอยพวกทัพเรือมันยิงใส่นะโอเคต้องรีบแล้วแหละ ออกไปนัน่นแหละอ่ะเราเปิดป้ายเคลียร์นะจี๊ปป้าป้า มี่แน่ขอบคุณมากเสาเล่นอะไรวะเนี่ยเยอะน้อยให้เราระเบิดกำแพงตรงนี้นะเออเยกำจัดหมด ไม่รอดครับไม่รอด <c oughs> <c oughs> อเฮ้ยออกคืนไป <laughs> ไม่แน่ นี่แน่ยเราจะไปส่งรูปภาพไปนี่แนี่โอ้ยโดนเพื่อนโทษทีเอาไปเอาเพื่อนตายนี่แน่ นี่แน่ออกไประเบิดเยอะครับแน่เห็นนะเห็นนะเห็นนะอย่าอย่าเคเรียมหมดยังโอเคลูกสุดท้ายละ ปลงไปด้านล่างนะครับเฮ้ยโอเคใกล้ถึงแล้วอ๋อหน้าจะอยู่แถวแถวนี้นะโอเคเดี๋ยวเราระเบิดกำแพงเลยนะครับ ใครวะหกสองเจ็ดหน้าตาคุ้นๆเอาว้แล้วทำอะไรอะแอล้โอ,โอโ้โหฉกผมทำไมอะใครอะฮะกัปตันไพรส์เหรอเอามาทำอะไรตรงเนี้ยมาทำอะไรที่นี่อะใครชื่อโซฟะมึงไม่รู้เหรอใครชื่อโซฟ อ้เออกูกูก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคหนีก่อนแล้วแย่แล้วออกไปจากที่นี่นะโอ้โหแย่แล้วไอพวกทหารเรือมันยิงถล่มใส่แล้วโอ้โหโอ้ยฮอฮออยู่ข้างหน้านั่นอุ้ยเอาเวรแล้วอุ้ยเออแย่แล้วถล่มใหญ่เลยโอ้โหวิ่งวิ่งโอ้โหคุณพี่แย่งกันวิ่งเลย ไปไปไ้วิ่งโอ้ทางทางนั้นก็ไม่รอดโอ้ยไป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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ๋าโอ้ยโอ้ยเอ้าโอ้ยทางตันวะยังไงวะเฮ้ยเราจะออกยังไงอะโอ้ยโอ้ยหินหินถล่มอ้า ทำอะไรก็รีบๆเลยโซฟโอเคโซบมันยิงปุ๊บใส่ขึ้นไปด้านบนนะโอเคไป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 หนีหนีโอเคเอาเกี่ยวตะขอนะครับเอาขึ้นไปนั่นแหละเออเออเออฮ่าฮ่าออโอ้ยเกือ,อ,อบโดนถูก啊 โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ